เด็กชายมองเห็นทันที ชายตาเดียวที่เล่นพนันกับแม่กำลังโกง แจกไพ่เรียงสีเดียวกันให้ตัวเอง แต่กลับแจกไพ่แต้มเล็กที่สุดให้แม่ แน่นอนว่าเพิ่งเริ่มเกม ทั้งสองคนต่างก็วางเดิมพันหนักคนละหนึ่งหมื่นและแม่เมื่อเห็นไพ่ก็ตกใจทันที เสี่ยวเป่า ไพ่ใบนี้ดูเหมือนจะเล็กมาก ตาม เมื่อได้ยินคำพูดนี้ เทพลูกตาเดียวก็แอบหัวเราะอยู่ในใจ เพราะเขารู้ดีว่าในมือของผู้หญิงคือไพ่แต้มเล็ก แต่ในขณะนั้นผู้หญิงกลับกู้เงินแปดแสนแล้วทั้งหมดก็วางเดิมพันในไพ่ใบนี้ เมื่อเห็นแบบนั้นทั้งสองคนก็ดีใจมาก ยังคิดว่าตนเจอคนโง่ที่หาได้ยากในร้อยปี แต่ไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนที่เด็กชายจัดการให้พวกเขา ที่แท้เด็กชายในชาติที่แล้วคือเซียนพนัน ใช้ชีวิตทั้งชีวิตในการใช้เทคนิคโกงไพ่ แต่เมื่อสามวันก่อน เขากลับข้ามมิติไปอยู่ในร่างของเด็กชาย ที่แย่กว่านั้นคือ เด็กชายเพิ่งข้ามมิติและตกอยู่ในเกมพนัน พ่อของเด็กชายเพราะการพนัน เสียเงินไปแปดแสนในคืนเดียว ยังมีหนี้นอกระบบอีกมาก แต่เด็กชายกลับรู้ดี พ่อของเขาต้องถูกคนอื่นโกงในการพนัน ไม่เช่นนั้นคงไม่เป็นไปได้ที่เดิมพันแค่สองสามบาท ในคืนเดียวก็เสียไปแปดแสนเธอให้คืนเงินฉัน เงินที่เสียไป จะมีเหตุผลอะไรในการคืนเงิน งั้นเล่นอีกสักรอบได้ไหม เธอยังมีเงินอยู่ไหม ไม่ใช่ว่าจะต้องเอาบ้านและรถ เสียจนหมดตัวแล้วเหรอ ฉันมีฉันจะไปยืมเงิน เธอไม่ใช่ว่าไปยืมจากญาติหมดแล้วเหรอ ยืมจนหมดแล้วเหรอ เธอรู้ได้ยังไง ถ้าไม่อย่างนั้น ตัดมือฉันไปเถอะ คืนเงินให้ฉันอีกส่วนหนึ่ง เราเล่นอีกสองรอบเถอะ เอาคนขึ้นมาที่นี่เถอะ ภรรยาทำไมพวกคุณถึงมา เธออยู่ที่นี่ไม่ยอมไปไหน ฉันแน่นอนต้องเรียก คนในครอบครัวเธอมาที่นี่แล้ว สามีอาฉันไม่เป็นไร อย่าเข้ามาใกล้ สามี เธอแพ้พวกเขาจริงๆแปดแสนเหรอ ภรรยา เป็นความผิดของฉันที่ทำให้เธอเสียใจ พวกเขาเรียกฉันให้ไปดื่ม ไม่รู้ตัวเลยว่าโดนหลอกจนเงินหมด เป็นความผิดของฉันที่ทำให้เธอและเสี่ยวเป่าเสียใจ เธอทำไมถึงโง่แบบนี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แค่คืนเดียวฉันก็เสียไปมากขนาดนี้ เธอไม่ใช่บอกว่า เธอเล่นแค่ไม่กี่บาทเหรอ เป็นพวกเขาที่วางแผนหลอกฉัน ฉันโง่มากเกินไป ขอโทษขอโทษ ทำไมคุณไม่พูด เป็นเพราะฉันติดการพนันเอง ดูเหมือนว่าพ่อจะถูกหลอก ไม่คิดเลยว่าฉันจะเป็นเทพเจ้าแห่งการพนัน ต้องใช้ชีวิตใหม่อีกครั้ง ยังจะเจอเรื่องแบบนี้อีก ชาติที่แล้ว ฉันเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ไม่เคยมีความพ่ายแพ้ เทพเจ้าแห่งการพนัน มือของฉัน ถูกสื่อจากต่างประเทศ เรียกว่ามือของพระเจ้า ฉันเป็นผู้ชนะในเกมไพ่เสมอ แต่ก็รู้ดีถึงความลึกซึ้งของมัน ก้าวเข้าไปทีละก้าว อาจจะตกหลุมพรางได้ทุกเมื่อ คุณอาจจะเดิมพันในชั่วขณะและสูญเสียทั้งชีวิต เมื่อตื่นจากความฝันก็สายเกินไปที่จะเสียใจ ไม่เดิมพันเพื่อชนะ ดูเหมือนว่าที่นี่ไม่ธรรมดาเลย กลุ่มคนนี้กล้าคิดจะหลอกพ่อของฉัน ช่างไม่รู้จักความตาย ภรรยาฉันขอโทษคุณ ฉันไม่ควรเดิมพัน คุณจะให้อภัยฉันได้ไหม สามี ทำไมคุณถึงไม่สามารถ เพื่อฉันและเสี่ยวเป่า คิดสักหน่อยได้ไหม ภรรยา ถ้าคุณไม่ให้อภัยฉันฉันจะ สามี ภรรยาฉันขอโทษคุณ เราจะพบกันในชาติหน้า ไม่เอา โอ้ย จะต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ อย่าทำให้ของฉันสกปรก ภรรยาเป็นความผิดของฉัน เป็นเพราะฉันไร้ประโยชน์ สามีคุณใจเย็นหน่อย สามี คุณยังมีฉัน ยังมีเสี่ยวเป่า พ่อเงินสามารถหาได้ใหม่ เป็นความผิดของพ่อ พ่อขอโทษคุณ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังเริ่มใหม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ฉันได้สูญเสียทุกอย่างไปหมดแล้ว รถบ้านสูญเสียไปหมด ฉันไม่มีทางกลับแล้ว ฉันไม่คู่ควรที่จะมีชีวิตอยู่ สามี เพื่อฉันและเสี่ยวเป่า คุณอย่าพูดแบบนี้อีกเลย พูดแบบนี้อีก ได้ไหม พ่อ เดิมพันสิบครั้งแพ้สิบครั้ง คุณอย่าเล่นอีกเลย เดิมพันสิบครั้งแพ้สิบครั้งจริงๆ พูดได้ดีจริงๆ ลูกชายของคุณฉลาดกว่าคุณ ตอนนี้มีวิธีเดียว เสี่ยวเป่า เป็นความผิดของพ่อที่ทำให้คุณเสียใจ กลับบ้านกันเถอะ เสี่ยวเป่า ถ้าคุณทำแบบนี้อีก แม่จะตีคุณแล้ว ภรรยา ขอโทษ เป็นเพราะฉันไม่ทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี ทำให้เสี่ยวเป่าต้องเสียหาย ถ้าอยากเล่นก็ได้ ผู้มาเยือนคือแขกเสมอ ฉันก็ทำให้พวกคุณเลิกหวังได้เร็วขึ้น กลับบ้านเถอะ เดิมพันขั้นต้นแค่สามหยวน เล่นๆก็ไม่เสียเงินมากนัก ครอบครัวนี้น่าจะยังมีของอยู่ กินจนหมดได้เลย แจกไพ่สิ เราสองคน ไพ่สามชุด เธอเลือกชุดหนึ่งก่อนเลย แม่ เธอยังจำฉันกับเธอได้ไหม ที่เคยพูดกันไหม แม่ เธอไม่เป็นไรใช่ไหม แม่ไม่เป็นไร รีบลุกขึ้นไปกันเถอะ สามีเธอหมดตัวแล้ว คนกำลังทำเรื่องวุ่นวายในบ่อนอยู่ เร็วเข้า แม่ พ่อโดนหลอก ไม่เป็นไร เราจะพาพ่อกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แม่ เดี๋ยวฉันจะทำอะไร เธอต้องช่วยฉันทุกอย่าง แบบนี้เอาเงินกลับมาได้ เร็วๆไปกันเถอะ เสี่ยวเป่า แม่เชื่อฉันเถอะ ภรรยา ฉันสาบาน ฉันจะไม่เล่นการพนันอีกแล้ว กลับบ้านกันเถอะ ผู้ชายที่น่าสมเพชคนนี้ ถ้าพูดอีกคำ ก็จะโยนเขาออกไป โอเคพี่เฉินหนี ฉัน ดันเลือกไพ่ที่ใหญ่ที่สุดได้ หรือว่าเป็นเรื่องของโชคชะตา ดี ภรรยาฉันรู้ว่าฉันผิดจริงๆ กลับบ้านกันเถอะ แย่ที่สุดก็แค่เสียหนึ่งรอบแล้วไป ดีตามที่คุณพูดนะ แค่หนึ่งรอบนะ แม่สบายใจได้ มีฉันอยู่ ถือว่าเป็นการทำให้เสี่ยวเป่าหยุดคิด ให้เขาโตขึ้นไม่เรียนรู้สิ่งไม่ดี มาเถอะพวกคุณรีบจับไพ่กันเถอะ ทำไมยังเล่นกับคนนี้อยู่ แกยังมีเนื้ออยู่ ให้พวกเขาเป็นหนี้นิดหน่อยก่อนปล่อยไป พี่ใหญ่เกาคงไม่คิดจะทำร้ายครอบครัวหรอกนะ คิดจะกลับมาแก้แค้นใช่ไหม เราแค่เล่นหนึ่งรอบ ผู้หญิงของคุณ นี่คือการพยายามให้คุณได้คืน พวกคุณลงเดิมพันเท่าไหร่ เดิมพันขั้นต่ำ สามบาทนะ นี่ไม่ดีนะ ไม่มีอะไร ถ้าเสียก็สามารถไปได้ พี่เฉินนี่ลงเท่าไหร่ ฉันไม่เล่นด้วย คุณเป็นอะไร ไพ่ที่ใหญ่ที่สุดบนโต๊ะ ถูกเด็กนี่เลือก สังเกตสักสองสามรอบก่อน ถือว่าเป็นการวางแผนก็แล้วกัน นี่คือเท่าไหร่ คุณชนะสามบาท เย้เราชนะแล้ว พี่ใหญ่เกาพวกคุณจะเล่นอีกหนึ่งรอบไหม หรือจะพูดว่า กลับบ้านกับภรรยา นั่งคุกเข่าขอโทษให้ดีนะ มาเถอะ แจกไพ่ให้ฉันด้วยนะ วันนี้เรามาเล่นเหมือนเล่นของเล่นกันเถอะ โอเคพี่บา ฉันหมดแล้ว แค่แพ้ ก็จะได้จบเรื่องตลกนี้เร็วขึ้น รอบนี้คงไม่ใช่ไพ่ใหญ่ใช่ไหม ยังกล้าปิดอยู่เหรอ ฮ่าฮ่าดูสิ อะไรคือเด็กใหม่ ไม่กลัวเสือกันล่ะ ฉันตาม พี่สะใภ้ ฉันขอเคารพครอบครัวคุณด้วยนะ ตามแล้ว เปิดไพ่เถอะ ยินดีด้วยนะพี่สะใภ้ คุณชนะอีกแล้วเหรอ อ่า คุณชนะแล้วสองร้อยกว่าบาท แม่เราจะรวยแล้ว เสี่ยวเป่า พ่อเมื่อคืนนี้แพ้เงินไปเยอะ แค่นี้ไม่พอเติมหรอก ให้ฉันเงียบหน่อย ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณที่จะพูด ภรรยา พี่ใหญ่เกาอย่ารีบเลย พี่สะใภ้โชคดีไม่ใช่เหรอ แม่ ถ้าเรายังชนะต่อไป จะสามารถเอาเงินของพ่อกลับมาได้ไหม เอากลับมา เสี่ยวเป่า เราอย่าโลภเกินไป การพนันนี้เหมือนกับหลุมดำ คุณมีเงินเท่าไหร่ ถูกคุณกลืนไปหมดแล้ว คุณลองคิดดู เงินที่พ่อแม่ทำงานอย่างหนักหาได้ หายไปในพริบตา เจ็บปวดใจมาก ภรรยา ถ้าฉันทำเรื่องโง่แบบนี้อีก คุณก็ให้ฉันตัดมือได้เลย ที่นี่ไม่มีที่ให้คุณพูด แม่ฉันรู้แล้ว เร็วๆเสียให้หมด เรากลับบ้านกันเร็วๆ แจกไพ่ต่อไปเถอะ พี่สะใภ้ ฉันดูว่าคุณอาจจะทุกๆรอบโชคดีแบบนี้ เบื่อแล้ว เบื่อแล้วเบื่อแล้ว ทั้งหมดเบื่อแล้ว ทั้งหมดเบื่อแล้ว รอบนี้เบื่อแล้ว คุณไม่อยากมั่วซั่วเลย แม่ เราชนะมาเยอะมาก แม่ เราจะกลายเป็นคนรวยแล้ว พี่สะใภ้พวกคุณเก่งจริงๆ ชนะติดต่อกันถึงสิบแปดรอบเลย น่าจะเป็นแค่โชคดี ช่วยฉันคำนวณหน่อย ชนะได้เงินเท่าไหร่ คุณชนะได้มากกว่า เจ็ดพัน ไม่ถูกต้องนะ แปด แล้วคุณแพ้ได้ยังไง มันมากมายขนาดนี้ ฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พอเริ่มเล่นก็เสียหมดเลย นั่นมันก็เป็นไปไม่ได้ ฉันเริ่มต้นก็ชนะตลอดนะ ฉันคิดว่ามันโชคดี ไม่คิดเลยว่าหลังจากนั้น ความโลภยากที่จะขจัด มักจะชนะก่อนแล้วค่อยแพ้ ขอโทษนะฉันผิดเอง อย่าคุยเรื่องทั่วไปเลย ถ้ายังเล่นอยู่ก็แจกไพ่ต่อเถอะ รอบนี้ฉันหมดตัวเลย ความสามารถและความกล้าหาญของพี่สะใภ้ฉันจริงจังมากเลยนะ รอบนี้ ฉันไม่เล่นต่อแล้ว แค่โชคดีเท่านั้น รอแป๊บหนึ่งนะพี่สะใภ้หรือไม่ เราเล่นแบบจริงจังกันเถอะ เดิมพันขั้นต้นยังคงเป็นสามบาท แต่สามารถเพิ่มเดิมพันได้ไม่จำกัด เป็นไงบ้าง จะมาเล่นไหม ไม่ได้หรอกภรรยา ฉันนึกออกแล้ว เมื่อคืนฉันก็เป็นแบบนี้ เพิ่มเดิมพันมากเกินไป เสียรถไปก่อน แล้วก็เสียบ้าน พี่ใหญ่เก่า พวกคุณก็ไม่ใช่คนโง่นะ คุณหมายความว่าอะไร แค่เดิมพันขั้นต้นเท่านี้ ถึงแม้จะชนะติดต่อกันเจ็ดวันเจ็ดคืน พวกคุณก็ไม่สามารถชนะกลับมาแปดแสนได้หรอกอาถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป จริงๆแล้วไม่สามารถเอาทุนคืนได้ ภรรยาอย่าฟังเขา ห้ามเพิ่มเดิมพันเด็ดขาด ค่าเล่าเรียนของเสี่ยวเป่า ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดของพ่อ ฉันไม่โลภ ฉันจะเล่นอีกสักรอบ ใช่แล้วแค่รอบเดียว เอาเงินกลับมาได้หนึ่งในสามก็พออาฉันก็เหนื่อยแล้ว ถ้าพวกคุณไม่อยากเล่นแบบนี้ ฉันก็จะไม่เล่นด้วยแล้ว ฉันก็ไม่เล่นแล้ว ภรรยาเรากลับบ้านกันเถอะ จะทำยังไงเล่นไม่ไหวเหรอ ฉันก็พูดถึงลูกของคุณ เขาเก่งกว่าพ่อแม่แล้ว คุณ คุณลองพูดถึงลูกของฉันอีกทีสิ โอเคหยุดเถอะ เสี่ยวเป่า ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ แม่ อะไร คุณต้องเชื่อฉัน คุณพูดจริงเหรอ ไม่ได้โกหกแม่ จริงๆฉันไม่ได้โกหก ภรรยาห้ามวางเดิมพันเด็ดขาด ตอนนี้เรายังเริ่มใหม่ได้ คุณอย่ารบกวน ตอนนี้ฉันไม่อยากคุยกับคุณ ภรรยา แม่อย่ากลัว เสี่ยวเป่าจะปกป้องคุณและพ่อ เฮ้เฮ้ เกิดอะไรขึ้น คุณทั้งสองคนกำลังแสดงละครใหญ่ที่นี่เหรอ เรามาต่อกันเถอะ ภรรยา ทำไมคุณยังต้องการที่จะเล่นต่ออีกล่ะ ตอนนี้เรามี ไม่มีอะไรแล้ว มาเถอะคุณกลัวกันแล้วหรือ ปลาได้ติดเบ็ดแล้ว อยากทำแบบตุ๋นหรือแบบนึ่ง ไม่ดีกว่าเหรอ เอาปลาหนึ่งตัวทำสามอย่างเถอะ คุณจบแล้ว เรามาต่อเกมถัดไปเถอะ ถ้าพี่สาวอยากเล่น งั้นเกมนี้ให้ฉันสับให้เถอะ เร็วหน่อย เดี๋ยว มือที่แฝงตัว รวมรวมเทคนิคการสับไพ่ สามารถดึงไพ่ดีที่ต้องการ มาถึงมือ แม้แต่สามารถซ่อนไพ่ได้อย่างเงียบๆ สับไพ่เสร็จแล้ว กลับมาที่นี่ได้ เจอเทคนิคแบบนี้ วางเดิมพันเถอะ เก็บเกี่ยวเถอะ ฉันเห็นว่าครอบครัวนี้ก็ไม่มีเนื้ออะไรแล้ว ขาแมลงวันเล็กน้อยก็ยังถือว่าเป็นเนื้อกลืนทั้งหนังทั้งกระดูก ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถปล่อยสองคนนี้ไปได้ ในชาติก่อนเป็นเงินที่ฉันชนะจากการพนัน ทั้งหมดนำไปทำการกุศลแล้ว เพราะฉันเคยเห็นคนมากมาย มือเปล่า หรือที่ร้ายแรงกว่านั้น บ้านแตกสาแหรกขาด ขอบคุณครับเจ้านาย ทำให้มีคนตาย พวกที่ตั้งโต๊ะเล่นพนัน ไม่ได้เล่นพนัน แต่กำลังสร้างใหญ่ ทุกเกมรอเหยื่อของตัวเอง แทรกเข้าไป ภรรยาเรากลับบ้านกันเถอะ ภรรยา แม่เชื่อในตัวเธอ ไพ่ใบนี้ผ่านมือฉันมาแล้ว เธอจะไม่ได้ไพ่ใหญ่ ฉันก็จะตาม งั้นดี งั้นฉันจะเพิ่มอีกหมื่น ฉันก็จะตาม แต่พี่สะใภ้ มือของเธอ ดูเหมือนจะไม่มีเงินมากขนาดนั้นแล้วนะ ชิปไม่พอใช่ไหม ไม่เป็นไรเราสามารถกู้ได้ สามีของฉันเมื่อคืนนี้เสียแปดแสน งั้นฉันจะกู้แปดแสน เซ็นเรียบร้อยแล้วเราก็ไปต่อ ดีครับพี่สะใภ้ ถ้าเธอกล้าขนาดนี้ งั้นเราก็จะเล่นจนจบเลยนะ พี่สะใภ้เธอจะตามไหม ชิปทั้งหมดนี้ฉันจะตามหมด แปดแสน ฉันจะเดิมพันทั้งหมด เกิดอะไรขึ้น เล่นใหญ่ขนาดนี้บ้าไปแล้วหรือ พี่สะใภ้ นี่เธอถือไพ่ใบนี้ ก็เสี่ยงทั้งหมดแปดแสน ทำไม ไม่ได้เหรอ แน่นอนว่าทำได้ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ เดิมพันไม่มีขีดจำกัด สามารถลงเดิมพันหนักได้ ภรรยาคุณใจเย็นๆหน่อยได้ไหม อุปปาก ฉันต้องเอาเงินที่คุณเสียเมื่อคืนคืนมา เอากลับมาให้ได้ จริงๆแล้วเป็นครอบครัวเดียวกัน นิสัยเหมือนกันเลย ชนะเงินนิดหน่อยก็ลอยแล้ว ภรรยาทำแบบนี้มันอันตรายเกินไป ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าอันตราย ถ้าคุณมาที่นี่อีก ก็อย่าเรียกฉันว่าภรรยาอีก ปล่อยฉัน พี่ใหญ่เก่า คุณอย่าทำลายกฎนี้นะ พวกคุณนี่เป็นพวกหลอกลวง พวกคุณไม่ใช่มนุษย์ พี่สะใภ้รอบนี้ ยังไม่แน่ว่าจะแพ้ คุณรีบอะไรนักหนา แน่นอนว่าจะชนะ ภรรยารีบพาเสี่ยวเป่าไปเถอะ ชิปวางบนโต๊ะ อยากจะไปตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว พวกคุณอย่าพูดจาไร้สาระเลย จะตามหรือไม่ตาม ตามสิ พี่สะใภ้ถ้าคุณกล้าขนาดนี้ เราต้องเข้าร่วม เอาบัตรของฉันมา บัตรนี้มีเงินแปดแสนพอดี นี่คือเงินออมของฉันในปีที่ผ่านมา แม่อย่ากลัว อืม เธอก็เริ่มติดแล้ว ทักษะการสับไพ่ของฉันยอดเยี่ยมมาก สิบปีแล้วที่ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติ เธอไม่สามารถหลอกฉันได้ รอบนี้ ฉันจะไม่เล่นต่อแล้ว พวกคุณเล่นกันไปเรื่อยๆนะ หมายความว่าอะไร เงินแค่นี้เล่นไม่ไหว โอ้ยพี่เทียนป่า ฉันเห็นว่าได้กำไรแล้วก็พอ รอบนี้ มีเธอก็พอแล้ว ตกลง งั้นฉันจะเปิดไพ่แล้วนะ สเตรท ว้าวนี่มันสเตรทที่ใหญ่ที่สุดเลย แน่นอนว่าจะต้องแพ้ ครอบครัวนี้ คาดว่าจะต้องสูญเสียจนหมดตัว เสร็จแล้วไพ่ใหญ่ขนาดนี้ คนนี้ช่างซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆ พี่สะใภ้คุณชนะมาเยอะแล้ว ก็ควรให้ฉันชนะบ้างแล้วนะ ไม่ใช่ฉันพูดนะ พี่สะใภ้รอบนี้ของคุณ จริงๆแล้วมันใจร้อนเกินไป พวกคุณไม่ใช่คนเลย มาหลอกครอบครัวเราโดยเฉพาะ พวกคุณจะต้องได้รับผลกรรม พี่ใหญ่เก่า เราไม่เคยบีบกันเลย บ้านคุณเล่นไพ่กันเถอะ ถือว่าเป็นการยินยอมเล่นและยอมรับผลดีนะ พวกคุณไม่ใช่มนุษย์ พี่ใหญ่เกาอย่าพูดมั่วนะ ไม่งั้นจะตัดลิ้นคุณนะ ถึงจะเดินได้ ปล่อยฉันปล่อยฉัน แล้วจะทำยังไงดี แม่อย่ากลัว มีฉันอยู่ คุณแน่ใจเหรอ น้องสะใภ้เปิดไพ่เถอะ ไพ่ใบเล็กขนาดนี้ แพ้แน่นอน เปิดไพ่สิ เปิดไพ่เปิดเปิดไพ่เถอะ เปิดไพ่เปิดเถอะ แม่อย่ากลัว เราจะชนะ รอบนี้เราชนะแน่นอน พวกคุณแพ้แน่นอน เฮ้เฮ้อย่ามาโกงกันแบบนี้ ภรรยาเสี่ยวเป่า เป็นฉันที่ทำให้พวกคุณเดือดร้อน เป็นฉันที่ทำให้พวกคุณเดือดร้อนจริงๆเสี่ยวเป่า เป็นไปไม่ได้ เสือ เราเปิดไพ่เสือได้จริงๆ โอ้โหโชคดีจริงๆ เกินไปแล้ว ฉันเล่นมาหลายปีแล้ว ยังไม่เคยเห็นสถานการณ์แบบนี้มาก่อน เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ไพ่ชุดนี้ฉันจัดเอง ที่แจกให้เธอชัดเจนคือไพ่ผสม ทำไมถึงกลายเป็นเสือได้ ล้างเสร็จแล้ว ในสิบปีนี้ฉันไม่เคยพลาดเลย กลับมาพลาดที่มือของผู้หญิงคนนี้ เกิดอะไรขึ้น เจอมือโปรที่เล่นในวงการแล้ว ไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะ ฉันจับตามองตลอดเวลา มือยังไม่เคยขยับเลย หรือพวกเขาแสดงละครกันมาตลอด แกล้งเป็นหมูเพื่อกินเสือ ภรรยาเรา อย่าเล่นอีกเลยนะ ฉันจะไม่เล่นการพนันอีกแล้ว เสี่ยวเป่าเรากลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวก่อน ทำอะไรอยู่ น้องสะใภ้ เสือของคุณดูไม่ค่อยปกติใช่ไหม หรือผู้หญิงคนนี้โกงแล้ว มองไม่ออกเลย พวกคุณรับความพ่ายแพ้ไม่ได้เหรอ ถ้าพวกคุณไม่มีปัญหา งั้นก็ตรวจไพ่สิ ตรวจไพ่ ยังอึ้งอยู่ทำไมไม่ตรวจไพ่ เดี๋ยวก่อนพวกคุณมีสิทธิ์อะไรในการตรวจไพ่ มีสิทธิ์อะไร ก็แค่ตามองด้วยตาของฉัน ในสิบปีที่ผ่านมา จับโกงได้ไม่ต่ำกว่าร้อยคน มองไม่ออกเลย ผู้หญิงคนนี้ยังโกงได้อีก ทำให้พี่เทียนโกรธ พวกเขาเพิ่งชนะไปเมื่อกี้ ต้องคืนทั้งทุนและดอกเบี้ย พวกคุณมีหลักฐานอะไรไหม ใช่เลย ตอนที่พวกคุณชนะเงิน ทำไมไม่ตรวจ มันไม่ยุติธรรมเกินไปเหรอ พวกคุณนี่รู้สึกผิดแล้วใช่ไหม เป็นพวกคุณที่รับไม่ได้ใช่ไหม ไม่อนุญาต เราได้ไพ่ดีแล้ว ทุกคนพูดว่า มันมีเหตุผลไหม ใช่เลย เขารับไม่ได้จริงๆ ฉันรับไม่ได้ ถ้าคุณเสือของคุณสะอาด ฉันจะตัดมือทันที พี่อย่าเพิ่งตื่นเต้นนะ ฉันจับไพ่ได้ดีกว่าจับผู้หญิงอีก เสือของเธอแน่นอน ถูกโกงมาแน่ๆ ดีนี่คือสิ่งที่คุณพูด แต่ไพ่ใบนี้ต้อง ถ้ามีผีจริงๆ ครอบครัวคุณ คืนนี้ ต้องออกจากประตูนี้แบบนอนหงาย สามีอย่าไปเล่นพนันกับเขานะ แม่อย่าตกใจ ตรวจสอบ เปิด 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 นี่มันเป็นไปไม่ได้ ฉันชัดเจนว่า พี่เทียนป่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น เป็นไปไม่ได้ นี่มันเป็นไปไม่ได้แน่นอน คุณเป็นคนทำเรื่องนี้หรือเปล่า สวรรค์และโลกเป็นพยานนะพี่เทียน พี่บ่าไม่กล้า หรือว่าสตรีคนนี้ โชคดีจริงๆขนาดนั้นเลยเหรอ ได้เสือออกมา วุ่นวายมานานแล้ว เทียนปารับไม่ได้จริงๆ คุณก็ตรวจสอบให้แล้ว เราไม่ได้โกงนะ ทุกคนกำลังมองอยู่ ของที่โชคร้าย ไปให้พ้น พี่เทียน ตามกฎ คุณต้องเก็บมือไว้หรือเปล่า โอ้ย ทำไมต้องจริงจังขนาดนี้ พี่ใหญ่เก่า ไม่สามารถเล่นมุกเล็กน้อยได้เลย เรื่องคืนนี้นะ เราจะถือว่ามันเป็นความเข้าใจผิด เอาเงินนี้ไปเถอะ คุณคิดว่าไง พี่ใหญ่เก่า เอาเงินนี้ไปเถอะ เราสามารถไปได้จริงๆนะ แน่นอนว่าทำได้ ภรรยา เราได้คืนเงินที่เสียไปแล้ว คืนเงินมาแล้ว ไปกันเถอะ ดี แค่นี้ก็จบแล้ว ถ้าพวกเขายังไม่ไป จะต้องสูญเสียทุกอย่างแล้ว เทียนป่าและชนีคู่นี้ คู่ปีศาจแดงและขาว ในสถานที่ใหญ่ๆ อยู่ในวงการมาหลายปี ใครก็ตามที่ขัดขวางพวกเขา เบาๆก็ถูกตัดมือขา หนักกว่านั้นก็หายไปจากโลก หลายปีที่ผ่านมา เทียนป่ารับผิดชอบในการพูดคุย เฉินหนีรับผิดชอบในการให้ความช่วยเหลือ ไม่มีใครเคยเห็นอีกเลย ผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือ มาที่นี่ คำนี้หมายความว่าอะไร ภรรยาเรารีบไปกันเถอะ ไปกันเถอะเรากลับบ้าน พี่เทียนเราสามารถไปได้แล้วนะ อย่าเพิ่งรีบไปนะ จริงอย่างที่คิด กลุ่มคนนี้จะไม่ยอมง่ายๆ จะปล่อยเราไปง่ายๆไม่ได้ พี่สาวตอนนี้โชคดีมากเลยนะ ไม่เล่นอีกสักรอบเหรอ มันไม่สมเหตุสมผลหรอก ฉันไม่เล่นแล้ว นั่นไม่ได้นะ พวกคุณจะทำอะไร พี่สาวเล่นอีกสักรอบเถอะ ถ้าไม่เล่น ไม่มีใครในพวกคุณออกจากประตูนี้ได้ เราจริงๆไม่เล่นแล้ว จะทำยังไง ชนะแล้วก็อย่า เก็บของแล้วเดินออกไปเลย พี่ครับช่วยหน่อยเถอะ เราแค่ต้องการ คืนเงินทุนก็พอแล้ว นั่นไม่ได้นะ ขอความกรุณาจากท่านเถอะ ส่วนที่เหลือนี้ ก็ถือว่าเป็นรางวัลให้เรา ให้ทางออกกับเราเถอะ สิ่งที่เราได้กลับมา ล้วนเป็นเงินที่หามาอย่างยากลำบาก ลูกยังต้องจ่ายค่าเล่าเรียนอยู่เลย อย่ามาแสดงความน่าสงสารที่นี่เลย อีกอย่างในโลกนี้มีที่ไหน เรื่องดีๆแบบนี้ เอาอันนี้ให้คุณได้ไหม ที่เหลือ ก็ถือว่าเป็นทางรอดให้เราแล้ว ได้ไหม แค่คืนเงินทุนครึ่งหนึ่ง พี่ใหญ่เกาควรช่วยหน่อยแล้วนะ ฉันไม่เอาเงินของพวกคุณ แค่ขอให้คุณชนะฉันอีกครั้ง พวกคุณสามารถออกไปได้ทุกเมื่อ ครอบครัวนี้ก็แค่โชคดีแบบบังเอิญ ด้วยทักษะของฉัน ยังไม่มีใครสามารถชนะและออกไปได้
เค
คนเหล่านี้ช่างไร้ยางอาย ถึงแม้ว่าจะชนะอีก ก็จะไม่ปล่อยให้ใครออกไป คุณคิดให้ดีแล้วหรือยัง ไอ้เด็กเลว คุณไม่กลัวตายจริงๆหรือ จะกล้าเล่นได้ยังไง ของที่ไม่รู้จักความสูงต่ำของฟ้า คิดว่าฉันจะยอมง่ายๆหรือ ในรอบถัดไปนี้ ถ้าพวกคุณแพ้ ก็ต้องปล่อยเรา ให้ครอบครัวหนึ่งออกไป ทุกคนเป็นพยาน เสี่ยวเป่าอย่าพูดเลย ด้วยทักษะของพวกคุณ ที่โชคดีแบบบังเอิญ ก็สมควรที่จะอยู่ต่อหน้าฉัน มาทำตัวแข็งกร้าวหาความตาย พี่เทียน นี่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการหรือ ไอเด็กนี่ชอบหาความตายเอง กำลังมุดเข้าไปในโลงศพ รอแป๊บ ฉันจะทำให้พวกเขาแพ้ จนหมดตัว ดิฉันจะดูว่า พวกคุณจะทำให้ฉันแพ้อย่างไร ยอมรับทั้งใจและปาก เสร็จสิ้น เสี่ยวเป่าเราไม่เล่นดีไหม กลับบ้านกันเถอะ ดี ฉันจะเล่นกับพวกคุณ เราเพิ่งจะชนะ ทั้งหมดโชคดี คุณอย่าไปยุ่งเลย ดี พี่เฉินหนีจริงๆชัดเจนและรวดเร็ว ไม่อ้อมค้อมตรงไปตรงมา พี่ใหญ่เก่า คุณยังไม่มีพี่เฉินหนีนี่ มีความกล้าหาญจริงๆ มาเอาไพ่ใหม่มา พี่เฉินหนี ฉันจะเริ่มสับไพ่แล้วนะ ตัดไพ่เถอะ พี่เฉินหนี ฉันจะเริ่มแจกไพ่แล้วนะ ภรรยา ในเกมไพ่เสือมังกร สาม เอ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในกลุ่ม ชนะทุกอย่าง เราชนะแล้ว เว้นแต่เทียนปาจะมี สองร้อยสามสิบห้า แต่โอกาสที่จะออกมีน้อยมาก เทียนพี่ เราเล่นหมดหน้าตักในรอบนี้ ตัดสินแพ้ชนะในรอบเดียว ดีจังพี่ใหญ่เกาจริงๆเป็นผู้ชายที่แท้จริง สถานการณ์ของพี่ใหญ่เกาเป็นยังไง ทำไมถึงรีบส่งเงินขนาดนี้ เขาคือเสือ เราตกลงกันไว้แล้ว ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ ต้องให้เราออกไป ไม่มีปัญหาครับ ฉันเทียนไปยินดีเดิมพันและยอมรับผล พี่ใหญ่เกา พี่เฉินหนีนี่คือ ได้ไพ่ดีอะไรมา ดูเหมือนว่าจะต้องเตรียมตัวล่วงหน้า ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ไพ่เล็กไพ่เล็ก เทียนพี่ถึงตาคุณแล้ว พี่ใหญ่เกากล้าหาญจริงๆ ฉันแน่นอนว่าต้องไม่ทำให้เสียอารมณ์นะ ฉันตาม พี่เทียนบาไม่ดูไพ่เลย แค่รอบเดียวก็หมดตัวแล้ว เล่นไพ่เก้าแต้มกันนะ เล่นกันว่าคนไหนกล้ากว่ากัน ถ้าพี่ใหญ่เกายังกล้าขนาดนี้ ฉันก็ต้องเล่นจนจบแน่นอน เราเดิมพันทั้งหมดเลยนะ พี่เทียนมีชิปแค่นี้ไม่พอหรอกนะ ใครบอกว่าฉันไม่พอ ฉันยังมี ร้านล้างรถสามแห่ง เดิมพันทั้งหมด คุณจะเล่นแบบนี้จริงๆเหรอ ขึ้นรอดูฉันเก็บเกี่ยวผลกันเถอะ เดี๋ยวก่อน ร้านล้างรถสามแห่ง มูลค่ารวมก็แค่ไม่กี่แสน ยังไม่พอเลย ยังไงยังจะตามไหม ใครบอกว่าฉันไม่ตาม ถ้าไม่สามารถตามได้ก็ทิ้งไพ่ไปเถอะ ฉันที่บ้านเกิด ยังมีบ้านแต่งงานใหม่อีกหนึ่งหลัง ราคาตลาดห้าสิบล้าน ยังมีตู้เซฟส่วนตัวของฉัน เงินที่ชนะมีไม่น้อย ใส่ไว้ในนั้นหมดแล้ว น้อยๆก็มีประมาณสิบกว่าหมื่นนะ ดูเหมือนคนนี้ เตรียมตัวเล่นแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันแล้ว ยังไง ฉันยังมีคุณสมบัติพอไหม นั่งอยู่ที่โต๊ะไพ่ต่อไป